สวัสดีจ้า มื้อนี้พามาเบิ่งการจัดอันดับประชากรโลกที่มีความสุขที่สุดเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งกันเลยจ้าว่าประเทศใดก่อนเนาะ
ที่รายงานโดย World Statistics ประจำปีนี้ 2023 ประเทศที่มีคุณภาพชีวิตดีที่สุดในโลกประจำปีได้แก่เนเธอร์แลนด์ อันดับ 2 เดนมาร์ก อันดับ 3 สวิตเซอร์แลนด์ อันดับ 4 ลักเซมเบิร์ก อันดับ 5 ฟินแลนด์ 6 ไอซ์แลนด์ อันดับ 7 ออสเตรีย อันดับ 8 โอมาน อันดับ 9 ออสเตรเลีย อันดับ 10 นอร์เวย์ ส่วนประเทศไทยอยู่ในลำดับที่ 72 จากทั้งหมด 84 ประเทศ ลำดับที่ 70 คือเคนยา 71 โคลัมเบีย 72 ไทยแลนด์ 73 อินโดนีเซีย 74 คาซัคสถาน 75 อียิปต์ 76 เวียดนาม 77 เลบานอน 78 เปรู 79 ฟิลิปปินส์ 80 อิหร่าน 81 ศรีลังกา 82 เวเนซุเอลา 83 บังกลาเทศ และ 84 ไนจีเรีย จะสังเกตว่าประเทศไทยอยู่ในประมาณ 12 ลำดับสุดท้ายจากท้ายตาราง เมื่อดูรายละเอียดแล้วปรากฏว่าคุณภาพชีวิตของประเทศไทยนั้น ต่างกับประเทศที่อยู่ลำดับ 1 2 3 ประมาณ 2 เท่า หมายถึงมีคุณภาพชีวิตต่ำกว่าพวกเขา อำนาจในการซื้อต่ำกว่าประเทศเหล่านั้นประมาณ 3 เท่า สังเกตวงกลมสีส้มนะครับ ในขณะที่เรื่องของราคาอสังหาริมทรัพย์เมื่อเทียบกับรายได้เฉลี่ยต่อประชาชน ปรากฏว่าประเทศไทย ราคาอสังหาริมทรัพย์เมื่อเทียบกับรายได้ต้องใช้รายได้ในการทำงาน สูงกว่าประเทศเหล่านั้นประมาณ 3 ถึง 4 เท่า พูดง่ายๆว่า หากประเทศอื่นทำงาน 3 ปีถึง 5 ปี ประเทศไทยก็คูณเข้าไป 4 เท่า เป็น 12 ถึง 20 ปี นั่นคือความแตกต่างคุณภาพชีวิตของประเทศเหล่านี้